หวังสมหวัง
ทำบุญตาม
สวัสดีคร
สมหวัง
กำลังศรัทธาลูกไปพร้อมกัน
บพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
เออเข้าไปด้านในได้เลยนะใกล้เข้าพรรษา
เอฟซี สาวหน่อยเอฟ ซี น้องอุ้งอิงแล้วเนาะครับเนาะ
ท่านใดจะทำบุญถวายเทียนจำพรรษา
เมื่อนี้ก็ วันเจ โอ วัน Official ก็
โมทนาบุญ
ตาม
มีโอกาส
นะ
กำลังศรัทธา
เนาะครับเนาะ
ครับ
ได้มากราบไหว้
ลูก
ขอ
หลวงพ่อสมหวัง
ทำบุญถวาย
อนุโมทนา
เนาะพี่น้องเนาะ
พระ
คุณธีรวัฒน์
มาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นบุญใหญ่กุศลแหล่อานิสงส์
พุทธพิมลนะ
บ่ได้
นะ
ครับพิพัฒน์จารุดา
มาจักเทื่อครับนี่เป็นครั้งแรกครับที่ได้มาครับที่ผ่านมานะครับเนาะ
ร่วมบุญสร้างกุศลสร้างซื้อที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาท
มาไหว้เพิ่น นี่ครับ นี่ครับมีโอกาสได้มาแล้วพี่น้อง
ขอประกาศอนุโมทนาสาธุ
ผ่านมากันเลย
ขอให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขให้สมหวังตลอดไปเลยนะครับสาธุเราก็เจอกันบ่อยๆนะเออ
มาขอพร หลวงพ่อสักครั้งเนาะครับเนาะ ว่าสิมีโชคมีชัยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ อยู่ที่วัดกลางบางพระเนาะครับเนาะ
ลงนะก็เจอกันไปนะเออเอาอนุโมทนา
นครปฐมเนาะครับเนาะพี่น้อง
สาธุอย่าลืมรับพรไปด้วยนะคุณพี่นะ
เลยวัดหลวงพ่อเปิ้นไปนิดนึงครับพี่น้อง
รับพรไปด้วยพรอันประเสริฐจงเกิดแก่ท่านทั้งหลายหนูใส่กับมือเลยปัจจัยนะลูก
ด้าน กลับลงไปนะก็สิเป็นวัดหลวงพ่อเปิ้นวัดบางพระนะครับอันนี้วัดกลางบางพระเป็น
ขออนุโมทนาบุญกับนางสา
หลวงพ่อสมหวังเนาะครับเนาะ
แดด
ว
ที่
ออกแล้วฝน
อังชลา
พระเจ้ามาขอพรแล้วได้โชค
ตก
นามสกุลว่า
กันแล้วครับพี่น้อง
อ่าตอนนี้แดดออกแล้วเออไม่เป็นไรชนช้างไล่
ที่กุทองพร้อมครอบครัวที่กุทอง สร้างซื้อที่ดินอีกหนึ่งตารางทุกนี่โอ้โห
ใครได้ทำแล้วปลื้มใจ
อยากได้อะไรมันก็ต้องได้ทั้งนั้นแหละ
ถวายเทียนจำพรรษาเนี่ยให้แสงสว่างแก่ตัวเอง
ไม่เชื่อถามคุณประชาได้ อยากรถก็ได้รถอยากได้บ้านก็มีบ้านนะ
เป็นการบูชาพระธรรมพระวินัย ให้พระสงฆ์ได้จุดเทียนสว่างไสวในการศึกษาพระธรรมพระวินัย
ต้องการอะไรหยิบมาได้เลยคุณโยม
ได้อ่านหนังสือดูตำรับตำราท่องบทสวดมนต์ภาวนา
เอาเรียนเชิญเลยจ้าโอ้โห เมื่อกี้ฝนลงเม็ดเอาแดดแจ๋อีกแล้วแหมชื่นใจโอ้โห
ก็คือ ได้สมัยพุทธกาลก็ได้แสงมูลนิธิหลวงพ่อสมหวังลูก
ต้องประชาประชาความที่ชาย ให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข
ยี่สิบบาทก็ร่วมบุญกันได้ลูก
ทางครอบครัวนะลูก
เออขอบารมีคนละสิบบาทไม่ขอเยอะลูกเออให้ท่านได้รับเอาบุญกุศล
ท่านทั้งหลายที่จะมาทำบุญนะครับ
ใส่ตัวตนแล้วก็ไปฝากคนทางบ้าน
จะมาทำบุญพระธาตุเจดีย์